เสาเลยนะเป็นสวนกระบองเพชรใหม่นั่นเองนะครับ
โคบรามัน ยีราฟ
ถัดมาก็จะเป็นตึกมดนะครับก็จะมีมดงานนะหรือว่ามดยักษ์ก็เปรียบเสมือนเป็นสัญลักษณ์ของพนักงานของสวนนงนุชพัทยาในจำนวน 2,000 กว่าคนครับ เกือบ 3,000 คนนะครับที่ช่วยทำงานนะด้วยความสามัคคีนะครับ
นี่ กิ้งก่าเป็นสีเยอะเลย หมี
ตึกปั้นตรามะนะครับก็จะมีพระพรหมสีหน้านะศักดิ์สิทธิ์ขึ้นไปไหว้ขอพรด้านซ้ายมือด้านบนนะฮะ อาคารสวนรถ2อยู่ด้านขวามือนะเป็นชั้น1ชั้น2จะเป็นโชว์รูมรถนะชั้น1จะเป็นรถทรายในลุยๆนะครับ
ลาลูกลา
ชั้น 2จะเป็นรถสะสมของท่านประธานรถสปอร์ตรถนำเข้าต่างประเทศนะครับ เชิญลูกค้าท่านเดินขึ้นมาที่ชมถ่ายรูปมาได้ด้านบนจะเป็นห้องติดแอร์นะครับก็จะมีคาเฟ่แมวอยู่ด้านในด้วยนะ ส่วนบ้านตัวเม่นนะครับ สวนรวมพันไม้ด้านขวามือนะครับในที่หนึ่งก็จะมีพันไม้หลากหลายสายพันธุ์นะครับลูกค้าเดินตรงเข้าไปด้านในจะเป็นจุดให้อาหารตัวเนื้อทรายนะครับ จะมีตัวเนื้อทรายอยู่ด้านในด้วยนะครับ จุดปั้นสัตว์ต่างๆนะมีมากกว่า100 ชนิดนะครับ
เต่า
ต้นบอนไซยักษ์นะครับที่อยู่ในกระถางมา หินหมายเลข55นะเป็นจุดถ่ายรูปนะครับจุดนี้
ดอเมเชียน
ขวามือด้านบนนี่จะเป็นหอระฆังนะลูกค้าเดินขึ้นไปเคาะระฆังนำโชคก็ได้ด้านบนนะครับ หอระฆังนำโชคเสร็จแล้วให้เดินตรงมานิดนึงนะครับก็เจอหลวงพ่อสุขใจนะท่านประดิษฐานอยู่ด้านบนนะอายุท่าน100 กว่าปีนะครับเชิญขึ้นไปไหว้ขอพรท่านได้รับศักดิ์สิทธิ์นวิวสวยด้านบนนะหลวงพ่อสุขใจนะครับ
หมีลูกหมี
ต้นลำนี้ปลูกต้นคาโนพลีอยู่ด้านซ้ายมือนะจุดนี้นะครับ
หอยทากก็มีหมีขาวก็มี โอ้
รถปลามาดากัสการ์นะสายพันธุ์ใหญ่นะสายพันธุ์ต่างประเทศนะครับ ที่ได้สนเห็นในจำลองจากต่างประเทศนะวิวสวยต้นมุมนี้ครับต้องใช้หินถึง138ก้อนจากเทอนาดินจากปราจีนบุรีนะครับ ซ้ายมืออยู่ในจุดนี้จะเป็นสวนปาล์มโลกหรือสวนรวบรวมพันธุ์ปาล์มนั่นเองประมาณ 1,400 สายพันธุ์อยู่ทางด้านนี้นะครับ ก็เลยเห็นติดข้างกำแพงเขาเรียกว่ากะลามะพร้าวทะเลนะต้นจริงหรือลูกโป่งน้ำมะพร้าวทะเลนะครับอายุ30 ปีถึงจะออกมาได้นะ6 ปี7 ปีกว่ามาได้ทองมะพร้าวเลยจะสุกนะครับ และภูเขาศาลาสีเมืองหมีแพนด้าหมูจิ๋วนะครับ
มีหมูด้วย
ต้นนุ่นยักษ์ครับ ด้านขวามือครับจุดนี้ กล้วยไม้เพชรหึงมันเป็นพันธุ์กล้วยไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่เหลือในกระถางนะครับซ้ายมือจุดนี้ที่เห็นล้อมตะข่ายเอาไว้จะเป็นสวนรวบรวมพันธุ์ไม้ปลงนะครับ เราขาดแค่4 สายพันธุ์เองนะครับไม่มีครบทุกสายพันธุ์เลยนะพันธุ์ไม้ปลงนะครับ สวนไม้ด่างอยู่ด้านขวามือนะครับจุดนี้ครับที่สวนนงนุชพัทยานี้เป็นแหล่งรวบรวมพันธุ์ไม้ด่างที่เยอะที่สุดในโลกอีกด้วยนะครับ
จามรี
และพันธุ์ไม้ที่มีเยอะที่สุดในโลกครับอันดับต้นๆของโลกเลยก็จะมีอยู่5สายพันธุ์นะครับก็จะมีปรงมีปรามมีเฮลิโคเนียมีโคย่าและมีเฟื่องฟ้านะครับ5สายพันธุ์นี้ที่มีเยอะที่สุดในโลกอันดับต้นๆของโลกเลยนะฮะ ต้นชะแนบทองทางขวามือด้านบนนะฮะ ต้นชวนชมที่เห็นกระถางนะครับซ้ายมือจุดที่สวนรวบรวมพันไม้ปาล์มนะที่ห้อยลงมาจะเป็นหนวดฤาษีนะครับที่เห็นใบใหญ่จะเป็น เฟิร์นนะเฟิร์นข้าหลวงนะครับใบใหญ่ๆนั้นบนนะฮะ
ต้นไม้เยอะจริงๆ
ซ้ายมือจะเป็นสวนรวบรวมพันไม้ภายในนะครับโดนเนื้อชื่นชมอยู่ด้านขวามือนะครับจุดที่โชว์รากเชิญพระราชดอกครับดอกจะเป็นดอกสีชมพูนะเป็นดอกซากุระประเทศญี่ปุ่นนะครับ
<coughs> เยอะจริงๆ
และเฉลี่ยพร้าวทะเลอยู่ด้านซ้ายมือนะจุดนี้เป็นต้นไม้ที่มีเมล็ดที่ใหญ่สุดในโลกนะฮะ30 ปีที่เมล็ด6 ปี7 ปีกว่าเมล็ดของพร้าวเลยจะสุกนะครับ
บอนไซ
เชิญชมรากสีทองทางด้านขวามือจุดนี้มี2ต้นจุดนี้1ต้นนะครับ
ชวนชมรักสีทอง
ด้านใน 1ต้นนั้นเป็นพันไม้ที่หาดูได้ยากครับเชิญชมรากสีทองนะครับ
นี่สวยมากแคคตัส สวยมาก
และเชอรี่ตะบองเพชรนั่นอยู่ด้านขวามือนะจุดนี้นอนถังทองนำเข้าจากประเทศสเปนนะครับ ด้านในจุดนี้เป็นเนื้อชนิดสับปะรดสีโชใบนะครับที่เห็นก็มีหลากหลายสายพันธุ์และมีหลายสีนะครับสับปะรดสีโชใบนะครับ
ว้าว
ต้นกล้วยไม้นะดอกกล้วยไม้นั่นเองที่อยู่ในกระถางนะ เรือนเพาะชำพันไม้ในร่มและสวนกระถางและด้านในจุดนี้นะครับที่เห็นจะเป็นสวนกระถางดินปั้นน้ำหนึ่งเดียวในโลกครับอันนี้ปั้นเองที่นี่ทุกใบเลยนะครับ
ปั้นเอง
ที่เราเห็นเป็นวงพุ่มก็จะเป็นต้นเฟิร์นสบายนางนะครับ ต่อมือด้านบนก็จะมีคอลเลคชันโปรสนนะประมาณ300กว่าชนิดนะฮะ ต้นตะบองเพชรหลากหลายสายพันธุ์นะครับที่เราเห็นเป็นสีจะเป็นต้นตะบองเพชรหัวสีนะครับ
แคคตัสสวยๆนั่นเลย
ต้นไม้ในกระถางให้ก้านเราสองฝั่งข้างทางมีชื่อต้นนาคาเวกับต้นลิ้นแม่ยายนะฮะ ส่วนน้องนพพัทยานะก็ยังเป็นสวนยุทธศาสตร์และเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้นะครับทั้งเด็กและผู้ใหญ่อีกด้วยนะครับ ตรงจุดนี้ด้านในนะครับ
โป๊ยเซียนครับโม โป๊ยเซียนแปลว่าแปดเซียน
ต้นโอลีฟนะนำเข้าจากประเทศสเปนอายุ300 ปีถึง400 ปีนะครับ นกฟลามิงโกในสวนนานาพันธุ์นะครับอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ
นกฟลามิงโก้
ต้นไม้บนก้อนหินทางด้านขวามือจุดนี้มีชื่อต้นปงแมคโครซเนียนะจากประเทศออสเตรเลียนะโตไปได้มา1 เซนเองก็เริ่มเป็นต้นอาคาเว่นะครับ ถัดมาไม่มีไดโนเสาร์พันธุ์กินเนื้อนะครับที่สร้างเป็นใหม่ๆเลยนะฮะ
อ่า แต่เขากินเนื้อ
สวนบัวอยู่ด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็จะมีพระพุทธรูปด้วยนะมีชื่อว่าพระพุทธรูปอุปคุตนะฮะอยู่ในยุคสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชครับ ประติมากรรมพระวาดด้วยหินด้วยต้นบัวและต้นตะบองเพชรทางจระเข้ก็มีนะครับน้ำตกในอ่างต้นบัวก็มีนะครับ สวนชบาดอกชบาอยู่ด้านขวามือนะจุดนี้ถัดมาจะเป็นต้นบอบับนะครับ
นี่ลูกดูตัวนี้ดูนี่โอ้โหตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก
ส่วนไม้สีเงินอยู่ด้านซ้ายมือนะครับก็จะมีพันไม้ปรงและพันไม้ปรางที่เป็นใบสีเงินนะครับ
ไดโนเสาร์
จุดนี้เป็นสวนหินนะครับก็มีหินสวยหินแปลกหินรูปทรงต่างๆกันไปนะครับก้อนหินเป็นไปโดยธรรมชาตินำมาจากเรือท่านถ่ายรูปหินหยกหินแกะสลักนะครับ ด้านหน้าของเราจะเป็นสวนตะบองเพชรใหม่นะครับภายในของโดมก็จะมีไดโนเสาร์นะประมาณ50กว่าสายพันธุ์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาส่งลูกค้าท่านลงในเทศรูปตรงจุดนี้นะครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปสวนไปหินโซนด้านหลังก่อนนะครับ ประติมากรรมภาพวาดด้วยหินนะเป็นงานศิลปะนะครับ พื้นที่เอียงและทางโค้งต่างระดับนะครับจับเหล็กไว้นั้นด้วยระวังนะครับท่านใดที่ริมฝั่งซ้ายนะครับ ระวังด้วยนะครับ ระวังเด็กด้วยนะครับ จุดนี้จะเป็นสวนป่าหินนะโซนด้านหลังนะครับที่เห็นเป็นก้อนหินจริงนะนำมาจากอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีหรือสวนนงนุช2นั่นเองครับด้วยหินเนินทรายนะครับ แนวชายป่าฝั่งนู้นก็เป็นแนวชายป่าแคริบเบียนนะครับ
เค
สังเกตนะยอดต้นปาล์มบางต้นโค้งขึ้นมาด้วยนะเป็นการปลูกต้นปาล์มแน่นอนหรือเป็นการปลูกต้นไม้แน่นอนนั่นเองนะเพื่อให้ยอดต้นไม้นั้นๆโค้งขึ้นนะครับ ถัดมาก็มีต้นบารมีนะเราสาวต้นใหม่นะมาดูชาพาร์ทนะครับ
ลูก หมาป่าหมาป่า หมาป่า หมาป่า
ต้นปลองเม็กซิกันนะครับที่อยู่กระถางนั้นกำลังออกใบเลยนะครับ ลูกค้าทุกท่านที่จะเดินทางกลับให้เดินมาตรงจุดนี้นะครับด้านหน้าของเราจะมีรถชมวิวจอดรอรับกลับอยู่นะครับ ให้ทุกท่านเดินไปที่รถคันหน้าสุดเลยนะครับเพื่อนั่งรถเดินทางกลับต่อนะจุดนี้จะเป็นจุดนั่งรถเดินทางขากลับนะครับเดินมานิดนึงนะครับเราเดินมาตามทางนี้นะครับ เพื่อนั่งรถเดินทางกลับนะครับ สวนตะบองเพชรใหม่นะครับเราจะมีตัวไดโนเสาร์นับหลากหลายสายพันธุ์นะครับหรือไดโนเสาร์นับ280กว่าสายพันธุ์นะครับ ประมาณ900กว่าตัวนะครับตัวของไดโนเสาร์ทั้งหมดเลยครับไว้ให้ลูกค้าท่านเดินชมถ่ายรูปกันครับ
เด็กๆชอบ
สามารถเดินชมสวนบนสกายวอล์กวิวได้นะจะมีบันไดทางขึ้นนะครับลูกค้าเดินตามทางสกายวอล์กวิวไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็จะมีบันไดทางลงนะครับพอเราลงจากบันไดก็สามารถขึ้นรถชมวิวเดินทางกันต่อได้เลยนะครับ